สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวค่ะ วันนี้จะพามาทำแกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกย่างนะคะ วัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ มีหน่อไม้ มีปลาดุกย่าง มี ใบชะพลูนะคะ เพื่อนๆ ใบชะพลูล้างแล้วก็หั่นไว้แล้วนะคะ หั่นหยาบๆค่ะ แล้วก็พริกแกงนะคะ เพื่อนๆ พริกแกงก็จะมีตะไคร้กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง นะคะ เตรียมไว้แล้วค่ะ เกลือด้วยนะคะ เพื่อนๆ ปลาดุกก็ย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ นำหม้อตั้งน้ำแล้วก็น้ำเดือดนี้ก็ใส่พริกแกงได้เลยนะคะเพื่อนๆ พริกแกงที่เราตำไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำล้างครกนิดนึงค่ะ ใส่ตะไคร้ หางตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ หางตะไคร้นี่เสียดายนะคะ เหลือจากต้นตะไคร้ตะกี้ที่ตำพริกแกง ก็เลยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ต้มไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ต้มไว้แล้วค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ผงชูรสนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ค่อยใส่ปลาดุกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แกงก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆใส่ปลาดุกลงไปเลยนะคะ ปลาดุกย่างค่ะ รู้สึกหม้อจะเล็กไปนิดนึงนะคะ <laughs> แกงไม่เยอะค่ะ ได้อยู่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าไม่ใส่น้ำปลาร้าก็ใส่กะปินะคะ ขออีกนิดนึง ตามด้วยน้ำปลานะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำปลาเพื่อนๆชิมก่อนนะคะ ตะกี้ในพริกแกงมีเกลืออยู่ด้วยนะคะ ตะกี้ชิมแล้วนะคะ จืดนิดนึง นะคะ หอมมากแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกรอบนึงใส่ผัก ใบชะพูลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ใส่ใบชะพูลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดให้จมนะคะ หอมใบชะพูค่ะแกง แกงง่ายๆนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้ก็แค่เอาไปทุบๆนะคะเนี่ย ทุบๆค่ะ ต้มน้ำทิ้ง ทุบๆแล้วก็ต้มน้ำทิ้งค่ะ แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ นี่น่าทานมากเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ